อะไหล่เครื่องยนต์นะครับ บางทีที่น้องๆเพื่อนๆพี่ๆถามเข้ามานะครับ แล้วผมก็ถามกลับไปว่าพี่ถอดแล้วหรือยังนะครับ ขอดูตัวอย่างหน่อยจะได้ไหม เพราะอะไรนะครับ วันนี้เราจะมาอธิบายนะครับ เพื่อให้หายข้องใจว่า เอ๊ะทำไมเวลาถามมาปุ๊บ ผมอาจจะไม่ตอบเลยนะครับ คืออาจจะต้องถามว่ามีตัวอย่างไหมถอดแล้วหรือยังอะไรแบบนี้เนาะ บางคนก็ยังจะ สง ยังสงสัยว่า เอ๊ะทำไมถึงถามเยอะแยะแท้นะครับ วันนี้นะครับเราก็เลยนะจะพาไปดูเลยว่า บางอย่างที่มันจะต้องใช้เนี่ยมันก็ต้องใช้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดมัน เกิดสั่งเข้าไปแล้วนะครับ พอส่งไปทางนู้นปุ๊บมันไม่ใช่เนี่ยมันก็เกิดข้อผิดพลาดนะครับ คือถามว่าเปลี่ยนคืนนะครับ มันก็ไม่ใช่ประเด็นครับแต่เพียงแต่ว่าเราไม่อยากจะให้เพื่อนๆที่สั่งของไปเนี่ยไปถึงฝ่ามันจะถึงของมันจะถึงเนาะบางทีมันต้องใช้ระยะเวลาครับ ไปถึงก็ใช้ไม่ได้อีกมันก็จะเสียเวลาทางนู้นครับนะครับ วันนี้นะครับเราเลยก็เลยจะมาชี้แจงนะครับสำหรับในอะไหล่เครื่องในตระกูลที่จะต้องใช้ตัวอย่างนะครับ ก็คือเป็นพวกตระกูลนิสสันนะครับสำหรับตัวอย่างวันนี้ก็คือจะเป็นในตระกูลนิสสัน Big M นะครับ รหัสเครื่อง ที ดี สองเจ็ด นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นตัวเนี้ยอ่ามันค่อนข้างจะมีหลายหลายเบอร์นะครับ แต่ว่าตัวไหนที่มันไม่ต้องใช้ตัวอย่าง เราก็ไม่ได้ไปขอนะครับ เราจะขอแต่สำหรับตัวที่มันมี ข้อที่จะผิดพลาดนะครับ คือจะไม่อยากให้ทางนู้นเกิดข้อผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยว่าทำไมถึงต้องใช้ตัวอย่าง เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ ที่จะให้สังเกตนะครับ เวลาการดูอะไหล่เครื่องสำหรับรุ่นนี้นะครับ มันก็จะดูทั้งหมด สามสี่ แบบนะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำเลยแล้วกันนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ก็วัดดูที่ขนาดลูกสูบก่อนนะครับ แต่ส่วนมากเนี่ยลูกของรุ่นนี้มันจะมันจะเท่ากันหมด เพราะว่ามันมีแต่ standard นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่อยากผิดพลาดก็คืออาจจะต้องวัดนะครับ สลักเอ้ยไม่ใช่วัดขนาดลูกสูบนะครับ เวลาวัดให้วัดตรงช่วงนี้นะฮะเห็นไหมนะครับ ว่าโตเท่าไหร่นะครับ ก็เวลาผมถาม ไปปุ๊บก็ช่วยวัดลูกให้หน่อยก็คือมาวัดตรงนี้นะครับ ตรง ตีนลูกนะครับนะครับ ส่วนที่สองนะครับก็คือวัดสลักนะครับ นะฮะสลักอันนี้ ยี่สิบแปดมิล นะครับ แล้วก็วัดตรงนี้นะครับ ช่วงชักช่วงช่วงชักวัดยังไง ช่วงชักก็วัดอย่างนี้นะครับ จาก อ่าสลักนะครับนี่คีบอย่างนี้นะครับ ก็จะรู้ว่า ชักมันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อ่าวัดแหวนน้ำมันนะครับ ว่าโต ขนาดไหนนะครับ ส่วนตัวนี้แหวนน้ำมันหนาสี่ สี่มิลนะครับ แล้วก็แหวนตัวที่สองหนา สองมิล แต่ตัวที่หนึ่งหนา สองจุดห้า มิลนะครับ อันนี้ก็คือลำดับแรกที่จะต้องรู้กันนะครับ แล้วก็ส่งหัวลูกสูบมาให้ดูหน่อยนะครับ เห็นไหมตัวนี้เป็นอย่างนี้นะ ตัวนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกไป แล้วเป็นตัวตัวนี้ล่ะนะครับ ตัวนี้สลักยี่สิบแปดนะครับ แต่ตัวนี้ สลัก สามสิบ มิลเนี่ยเห็นไหม ความแตกต่างมีอีกแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ ถึงขอดูตัวอย่างก็คือเพราะเหตุผลนี้นะครับ อันนี้สลัก สามสิบ มิลนะครับ แหวนตัวนี้ สี่ มิลเหมือน เหมือนกับตัวเหมือนกับตัวนี้นะครับ ตัวที่สองก็ สอง มิลอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้สำหรับตัวที่หนึ่งเนี่ย ของตัวนี้ถ้ามองดีๆเนี่ย ตัวนี้ร่องแหวนจะเป็น taper อีกนะครับ นี่เห็นไหมมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะแต่ว่าถ้าเกิดมองอย่างเงี้ยมันจะเห็นอยู่นะครับ ก็คือ มันจะผิดกัน สองสามแบบเลย นะครับ ก็คือให้สังเกตที่ สลัก แหวนน้ำมัน แล้วก็แหวนตัวที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดดีก็คืออย่างที่ผมบอกเลยครับ วัดลูกโต วัดสลักวัด สาม สอง หนึ่งแล้วก็ตัวดูตัวที่หนึ่งด้วยว่าแหวน taper หรือแหวนธรรมดานะครับ เท่านี้ก็จะได้รู้ว่าของเรามันเป็นนิสสันรุ่นไหนอะไรยังไงเนาะเพราะว่า นิสสันรุ่นนี้บางทีมันเป็นเครื่องเชียงกงมานะครับ บางทีเราบอกว่า ที ดี สองเจ็ด ปุ๊บพอมาจัดเป็นของบ้านเราปุ๊บก็ผิดทันที เพราะฉะนั้นก็แค่มาฝากเตือนเพื่อนๆไว้นะครับสำหรับใครที่อยากจะสั่งอะไหล่เครื่องตัวนี้ก็ ดูแบบที่ผมบอกจะได้ไม่ต้องกดจะได้ไม่ต้องเกิดข้อผิดพลาดนะครับสำหรับอะไหล่เครื่องในตระกูลนิสสัน Big M ที ดี สองเจ็ด ครับก็ ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ใครที่ดูคลิปผมแล้วว่ามีสาระความรู้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์จะได้รับสาระในการเลือกดูอะไรแบบนี้ทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมขอบพระคุณมากครับ